โอเคครับทุกคนมาแล้วฮะก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest กันเหมือนเดิมนะฮะ ก็เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวไปย้อนดู เขตศึกไร้ที่สิ้นสุดรอบ 64 ทีมเข้า 32 กันพร้อมกันนะฮะ นี่ชนะคุณวอนคิงเนอร์ทีวีได้นะครับทีมเขาก็พลัง 170 ล้านนะ มีกระบองมีซุยริวมีคิงนะฮะแล้วก็พุริ พลัง 170 ล้านนะ ส่วนทีมผมก็ ใช้เป็นทีมเดิมเนี่ยฮะ เปลี่ยนแค่เด็กเป็นเมทัลไนท์นะ พลัง 154 ล้านนะครับ ประมาณนี้ฮะ โอเค เดี๋ยวไปรับชมพร้อมกันเลยฮะ เข้าสู่สนามมา เอ้า โซนิกเขาเร็วกว่านะครับ ไม่เป็นไรฮะ ก็ตั้งรับไป เอ้า อ๋อ เราน่าจะ part 2โอเค turn แรกเราโซนิกเร็วกว่านะครับ ulti เข้าไปที่แถวหน้า 18 ล้านนะฮะ passive จากคิงติดครับ ติ๊กตอก ติ๊กตอก1ที ตามด้วยเมทัลไนท์ครับ เข้าไป ulti stun ไปที่ใครฮะ ผ่านเขาให้ stun ไปที่กระบองโซนิกแล้วก็โบรอสนะ ต่อด้วยกระบองเราหวดเข้าไป 580 ล้านผู้รีฝั่งเขาเข้าสู่ไม่ย่อท้อเลยนะครับ แล้วก็ฝั่งฮีโร่ฝั่งเขาไล่โจมตีสวนขึ้นมา โอ้โหตี stun ไป 2 ตัวนะ passive จากภูริ ตามด้วยคิง ต่อด้วยซุยริวฮะ ฝั่งเราไล่โจมตีไปบ้าง buff เลือด buff อะไรให้เพื่อนมา แล้วก็กระบองเข้าไปหัวที่กระบองแล้วก็โบรอสฝั่งเขา จากนั้นก็เป็นโบรอสฮะ เอายังโดนภูริฆ่าไปนะครับเมทัลไนท์เราแล้วก็กลับมา stun 125 ล้าน โอ้โห มาโบรอสเรา ulti เข้าไปครับ เต็มเต็มจังหวะนี้ครับ 300 ล้านนะ โบรอสของเขาเข้าสู่ไม่ย่อท้อ passive จากคิงติดอีกหนึ่งรอบครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกแล้วก็ตามด้วยกระบองเข้าไปหวดกระบองกับโบรอสฝั่งเขาจังหวะนี้ครับ 690 ล้านเก็บโบรอสฝั่งเขาไปได้นะฮะ ต่อด้วยโกเคสึเตะเข้าไปที่คิงแล้วก็โซนิกฝั่งเขา 72 ล้านไม่ค่อยเข้านะ มาฮะฝั่งเขาออกจากไม่ย่อท้อแล้วก็ไล่โจมตีสวนขึ้นมาจากกระบอง 10 ล้าน ต่อด้วยเมทัลไนเรากลับมาแล้วซุยริวเข้ามาหวดที่แถวหน้า1ที119 ล้าน เอามาอีก 137 ล้านมาอีก 130 ล้านอีก 177 ล้านยังไม่ตายนะภูริเข้ามาไล่โจมตีที่โบรอสของเรา แล้วก็ตามด้วยกระบองเข้ามาหวดที่คิงแล้วก็โบรอสอีกหนึ่งที 470 ล้านยังไงฮะ ต่อด้วยคิงเข้ามา buff โอเคอีกาเรายังไม่แตกนะ น่าจะรับ damage ให้ โอเคเมทัลไนเรากลับมาแล้วก็ไล่โจมตีเข้าไป stun อีกหนึ่งรอบฮะ ติด stun ไป 2 ตัวนะภูริแล้วก็ ซุยริว คิงฝั่งเขาก็ buff มา คิงเราก็ ulti ไปฮะ buff กระหน่ำให้เพื่อน buff เม็ด gem เม็ดม่วง แล้วก็เข้าสู่ turn ที่ 2 นะฮะโซนิกเรา ulti เข้าไปที่แถวหน้าก่อนอีกหนึ่งที่ผางเขาให้ 93 ล้าน passive จากคิงติดแน่นอนฮะ ติ๊กตอกติ๊กตอก ต่อด้วยเมทัลไนท์เข้าไป stun อีกหรือเปล่าฮะใน turn นี้ ตอนนี้ stun ไป1ตัวนะมาอีกหรือเปล่าโอ้โหเรียบร้อยฮะ stun ไป4ตัวเลยนะตามด้วยกระบองเข้าไปหัวที่คิงแล้วก็โซนิกฝั่งเขา290ล้านคิงยังไม่เข้าสู่ไม่ย่อท้อนะเปลี่ยนหลอดเลือดอีกหลอดหนึ่งตามด้วยผู้ลี้เข้ามาไล่โจมตีสวนคืนจากฝั่งฮีโร่เข้ามาที่กระบองเรา ฝั่งเราก็ไล่โจมตีสวนคืนไปฮะกระบองไม่ได้ไล่โจมตีสวนคืนนะเพราะว่าติด stun นะครับเอาเมทัลไนท์ไล่โจมตีเข้าไปอีกหนึ่งทีแต่ว่าติด stun ไป4ตัวนะครับก็เลยไม่ได้ stun เพิ่มนะ passive จากภูริ ulti เข้ามาโอ้โห158ล้านเนี่ย กระบองเราไล่โจมตีไปฮะผาง แล้วก็โบรอสกลับมาไม่ได้ ulti ได้ ulti แค่ โกเคสึนะครับเพราะว่าโดน อุ้มไปจากภูรินะ ลูนบิเบียระเบิดไปฝั่งฮีโร่เราก็ไล่โจมตีไปฮะ ติด stun ไป4ตัวนะ กระบองเข้าไปหัวที่กระบองฝั่งเขา24ล้านนะฮะ โกเคสึ ulti เข้าไปโอ้โหไม่เข้า ไม่เป็นไรฝั่งเขาไล่โจมตีสวนขึ้นมาฮะ43ล้านโอ้แรงเนี่ยขนาดไล่โจมตีโอเคกระบองเราหัวเต็มๆเข้าไปที่คิงแล้วก็โซนิก32ล้านคิงเข้าสู่ไม่ย่อท้อตามด้วยเมทัลไนท์ ulti เข้าไปซ้ำอีกหนึ่งทีเก็บคิงได้หรือเปล่าฮะใน turn นี้ผางก็ให้240ล้านเรียบร้อยฮะเก็บคิงแล้วก็ผู้รีฝั่งเขาไปได้ซูริวมาไล่โจมตีแล้วก็คิงเรา ulti เข้าไปอีกหนึ่งครั้ง buff เลือด buff กระหน่ำให้เพื่อนนะฮะโอ้โหเม็ด gem โซนิกเราเยอะจัดเลยนะเข้าสู่ turn ที่3นะครับโซนิก ulti เข้าไปใส่กระบอง7,200,000 passive จากคิงติดฮะ ติ๊กตอกติ๊กตอกให้เพื่อน buff ไป กระบองหวดไปที่ใครฮะ เมทัลไนท์ ulti ไปก่อน อ้าวซูริวฝั่งเขาติด stun นะกระบองหวดเข้าไปที่กระบองฝั่งเขาจังหวะนี้ครับ227ล้านฮะยังไม่เข้าสู่ไม่ย่อท้อนะ ตามด้วยไล่โจมตีฝั่งฮีโร่ของเรา ฝั่งเขาไม่ได้โจมตีเลยนะฝั่งฮีโร่เพราะติด stun ไป2ตัวนะครับ โซนิกก็เป็นปีศาจนะฮะ โอเค กระบองเข้าไปย้ำที่กระบองฝั่งเขาอีกหนึ่งที20ล้านจากนั้นฮะ โซนิกฝั่งเขา ulti สวนขึ้นมา95ล้าน โอเค รูนเราระเบิดไปหนึ่งที มา ติ๊กตอกติ๊กตอกแล้วก็มีเท่าไหนครับ เข้าไปย้ำอีกหนึ่งรอบโซนิกติด stun หรือเปล่าไม่ติดนะติดแค่2ตัวนะครับ กระบองเราเข้าไปหวดกระบองเขาจังหวะนี้เข้าสู่ไม่ย่อท้อหรือเปล่า19ล้านเรียบร้อยฮะเข้าสู่ไม่ย่อท้อตามด้วยโบรอส ulti เข้าไปย้ำอีกหนึ่งที68ล้าน ยังไม่มีใครตายโกเฮสึเตะเข้าไปที่กระบองไม่เข้านะครับ4,600,000ฝั่งเขาออกจากไม่ย่อท้อก็ไล่โจมตีมาฮะ แล้วก็โอ้โหกระบองเข้ามา หวดเมทัลไนท์เราเรียบร้อยฮะเก็บเมทัลไนท์เราไปได้กระบองเรา มีลูกไฟ ulti เข้าไปครับ74ล้าน เก็บกระบองฝั่งเขาไปได้นะครับโอเคตอนนี้เหลือ2-5นะครับ มาเข้าสู่ turn ที่4นะครับโซนิกเราได้ ulti เข้าไปเหมือนเดิมครับผางก็ให้13ล้าน มาดูใน turn นี้กระบองเราจะหวดเข้าไปที่ใครฮะ ติ๊กตอกติ๊กตอกจากคิงกระบองไปแล้วครับหวดเข้าไปที่โซนิกผาง 43 ล้านติดหลบหลีกนะครับ เข้าแค่ฮิตแรกนะ ฝั่งฮีโร่ไล่โจมตีมา ฝั่งฮีโร่เราก็ buff เม็ด gem เบิ่มเบิ่มให้เพื่อนนะฮะเม็ด gem เยอะจัดเลยนะตอนนี้ กระบองเราไปไล่โจมตี ไปโบรอสเอาไม่เอาโซนิกฝั่งเขา ulti สวนก่อนนะฮะ 34 ล้าน มาฮะโบรอสเรา ไปครับยิงระเบิดถล่มดวงดาวจังหวะนี้โหไม่ค่อยเข้านะ19 ล้าน ตามด้วยโกเคสึเตะเข้าไปที่โซนิก26 ล้านอ่ะ ค่อยๆตอดไปนะครับ รีริวฝั่งเขา ulti สวนขึ้นมาครับผาง1ที22 ล้านแถวหน้าไปอีก1ที150 ล้าน120 ล้านอีก58 ล้านโอเคทีมเรายังยืนไหวนะกระบองเราก็หวดสวนขึ้นไปที่โซนิกครับติดหลบหลีกทุกดอก ไม่งั้นนี่เข้าสู่มายาทอแล้ว คิงก็ buff กระหน่ำให้ใหม่นะฮะเข้าสู่ turn ที่5นะครับไป โซนิกว่าไงฮะหาผลสังหาร ulti เข้าไป1ที21 ล้านนะครับ passive จากคิงติด จะหวดเข้าหรือเปล่าเนี่ยโซนิกเหนียวจัดเลยนะ ติ๊กตอกติ๊กตอกแล้วก็กระบองเข้าไปหวดอีก1ทียังติดหลบหลีกอยู่โอ้โหเหนียวจัดเลยนะฮะ ริวไล่โจมตีสวนขึ้นมาก็ฝั่งเราไล่โจมตีเหมือนกัน มาดูว่าจะเหนียวถึง turn ไหนนะครับหลบหลีกเยอะมากเลยนะ15 ล้านนะครับ โซนิกฝั่งเขา รูนมาก่อน1ที แล้วก็เป็นโซนิก ulti เข้ามาครับผางโอเค10 ล้านยังยืนไหวนะ ไปครับโบรอส ยิงระเบิดถล่มดวงดาวจังหวะนี้โอเคยังพอเข้านะครับ48 ล้านนะ แล้วก็โกเคสึเตะเข้าไปที่โซนิกอีก1ที6,500,000 6 ล้านหรือ65วะไม่มั่นใจอ่ะซุยริวสวนขึ้นมา20 ล้านอีก1ที49 ล้านอีก1ที53 ล้านไปที่แถวหลังอีก140 ล้านก็ยังยืนไหวนะไปครับกระบองเราเก็บได้หรือเปล่างานนี้ โอ้โหเหนียวจัดเลยนะ ติดหลบหลีกทุกดอกนะครับ turn ที่6แล้วนะฮะไปครับหาผลสังหารโซนิกเก็บโซนิกฝั่งเขาได้ไหม28 ล้าน เหนียวจัดเลย ไปกระบองขอเถอะดอกนี้ผาง โอเคก็ยังเข้าสู่ไม่ใช่ท้อเลย กระบองเราหวดเข้าไปที่ซุยริวเหอะอย่าไปหวดเลยโซนิกโอเค เรียบร้อยผางก็ให้ ซุยริวก็เข้าสู่ไม่ใช่ท้อแล้วก็ไล่โจมตีมาจาก passive นะครับ140 ล้านเลยไปครับ ตัวนี้ฝั่งเขาสวนขึ้นมา น่าจะไม่มีอะไรละ แล้วก็เป็นโบรอสจะปิดงานได้หรือเปล่าครับ ใน turn นี้ยิงระเบิดถล่มดวงดาวครับ 83 ล้าน เหลือซุยริวตัวเดียว ไล่โจมตีมาอีกหนึ่งที น่าจะเป็นโกเคสึหรือเปล่า ปิดฉากไปได้ครับ 29 ล้านเรียบร้อยฮะ ก็ชนะไปได้ในรอบ 32 เข้าสู่ 16 นี่ ผมก็ยังไม่ดูนะ เดี๋ยวไปดูกัน ผมว่าไม่น่ารอดนะ เพราะว่าได้แค่นี้ก็สุดๆแล้วนะครับ ทีมผมไม่มีอะไรนะ ผมว่าน่าจะไม่ไหวหรอก นี่ไง เจอกับคุณจีนนะฮะ เดี๋ยวดูทีมเขาดิ 193 ล้าน โอเค มีเฮลไฟเฟรมด้วย หวดยังไงก็หวดไม่เข้านะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ